เธอจ๋าก่อนนอนคืนนี้ฉันมีอะไรมาฝากจ้า มาป้ายยาจ้า จากน้องเนเน่ส่งมาจ้า มันคือสุดเราต้องมาลองกันฉันโดนยายมิกป้ายยาแบบแบบขั้นสุดเธอดู มันมีแบบ สี่สาห้าล้านอย่าง เธอมันเป็นอร่อยมากแบบใหม่ที่แบบใหม่มาก ที่แบบจึ้ง ดีมาก มาก มาลอง ลอดช่อง อยากรู้เหมือนกันอันนี้จะเป็นยังไง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อือหือ แบบไม่ได้ expect ไว้เลย ทุกคนดีมากเลยอ่ะ มันนุ่มมันเป็นละมุนอะ แล้วก็ยังมี มะยงชิดนะคะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ ดีมากส่วนตัวฉันฉันให้อันนี้ ที่สุด มาแล้วจ้า ของเนเน่มีอยู่จริงสุดๆกำลังดังมากตอนนี้ไม่ไหว แล้วฉันกลับบ้านมาคืนนี้ก็คือ กินกลางคืนไปเลยอ้วนไปเลย ขอบคุณน้องเนเน่นะคะ